สวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนนะผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ 5 ทีมแนะนำเจ้าทรนงคงปฐพีก่อนอื่น การจัดอันดับในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการ test ส่วนตัวของผมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละอันดับที่พูดไปเนี่ยก็คือมาจากฝีมือในการเล่นของตัวเองล้วนๆนะครับอาจจะไม่ได้เอามาจากเว็บไซต์ไหน หรือว่าไม่ได้รวบรวมข้อมูลมาจากที่อื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพวกคุณเข้าใจกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับถ้าคุณกำลังเจอปัญหาเติมเกมยากเติมเกมแพงอยู่แล้วก็นี่เลย Pay to Win Top Up บริการเติมเกม เติมถูกเติมไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย 100%เติมเกม Honkai Star Rail หรือเกมอื่นๆ ได้ทันทีที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ เรามาพูดกันที่อันดับที่ 5 นะครับผม อันดับที่ 5 เนี่ยผมจะยกให้ตัวของทีมเซเบอร์นะครับทีมเซเบอร์รอบนี้ที่ผมเอามาเนี่ยนะครับก็จะมีตัวของเซเบอร์ E0 ประจำตัวนะครับตัวของ Sunday E0 ประจำตัวนะครับแล้วก็ตัวของทิปปี้ E0 ใส่ DDD ซ้อน 5 นะครับแล้วก็จะมีตัวของดันเหิง E0 บวกประจำตัวเหมือนกัน ต้องบอกว่าทีมเซเบอร์รอบนี้เนี่ยนะครับเป็นทีมที่เร่ง damage จากทีมเก่าเองก็ค่อนข้างเยอะเลย มอนที่ test เนี่ยต้องบอกว่ามันมีตัวไม่แพ้ลมด้วยนะครับแต่ก็ยังสามารถเก็บงานได้เร็วพอสมควร ถ้าเกิดว่าเราตัดเรื่องความเล่นยากออกไปในตัวของเซเบอร์เนี่ยผมว่าจะทำอันดับได้ดีกว่านี้มากๆเนาะ เซเบอร์เนี่ยด้วยความที่ได้ action บ่อยๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เล่นกับซันเดย์บางทีมันอาจจะมีช่วงเวลาที่โล่หมดได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นคู่กับซันเดย์อันนี้ก็คือจะไม่มีปัญหาในเรื่องการเจ็ดโล่เลย ก็ตี้ของเซเบอร์ก็จะออกมาประมาณนี้ ต่อไปที่อันดับที่4นะครับก็จะยกให้ตัวของตี้ของไฮซีเลนนะครับก็จะเป็นตี้ DoT ที่ใช้ไฮซีเลนคาฟก้าเลยนะครับแล้วก็ใส่ sup อีกตัวหนึ่งเป็นซีโรวูฟเนาะจริงๆตรง sup เนี่ยนะครับมันใส่ได้หลากหลายมากเลยสำหรับตัวของตี้ DoT เนาะจะใส่เป็นแบ็กสวอน DoT อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นตัวของเหมยก็ได้นะครับใส่เป็นน้องแมวก็ได้คือมันใส่ได้เยอะมากจริงๆนะครับส่วนเจ้าทรนงเนี่ยนะครับโยนได้ทั้ง 2 ตัวนะครับไม่ว่าจะโยนให้ตัวของไฮซีเลนนะครับเพื่อ boost damage DoT เวลาที่คาฟก้าดึง หรือถ้าเกิดว่าคุณต้องการ save ทีมหนักๆเลย คุณโยนให้คาฟก้านะครับคาฟก้าเนี่ยโจมตีบ่อยมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวมังกรออกเดี๋ยวเดี๋ยวมังกรออก ผมบอกเลยว่าแทบจะไม่ติดสถานะกันเลยแหละทีมนี้ถ้าเกิดว่าคุณโยนให้คาฟก้าเนี่ยนะครับเพราะว่าคาฟก้าเราใส่เซตลมอยู่แล้วนะครับคาฟก้ากด ulti ดึง action ตัวเองคาฟก้ามีโจมตีต่อเนื่องอะไรอย่างนี้โอ้โหแป๊บเดียวมังกรได้ออกครับมันแบบว่ามันโคตร safe เลยสำหรับการโยนให้คาฟก้านะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการ damage สูงสุดยังจำเป็นจะต้องโยนให้ไฮซีเลนอยู่ นี่ก็จะเป็นตีของตี DoT นะครับผมแนะนำเหมือนกันทีมนี้ค่อนข้างดี นะครับหรือว่าจะใส่หัวหัวเหมือนเดิมก็ได้นะแต่ว่าตัวของด้านเถิงนี่ safe กว่าเยอะมากนะครับอันดับต่อไปครับผมอันดับที่ 3 ต้องบอกว่าอันดับนี้เนี่ยไม่คิดเหมือนกันว่าในใจผมมันจะมาอยู่ได้ถึงตรงนี้นะครับนั่นก็คือตี้ของอาร์เชอร์นะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับไอ้ตรงตำแหน่ง sustain เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวของไฮยาซีนเป็นกลักเกอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่เวลาที่เล่นกัน นะครับแต่เจ้าทรนงทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับปกติแล้วเวลาคุณเล่นอาร์เชอร์คู่กันกับตัวของตัวอนุรักษ์เนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือตัวของสปาร์เคิลติดสถานะ นะครับโดนจับมั่งแหละโดนอะไรมั่งแหละคือมันล้างไม่ได้ไงตัวอนุรักษ์อะแต่พอเล่นคู่กับด้านเหิงร่างใหม่ผมบอกเลยว่าปัญหานี้หมดไปทันที มันอาจจะโดนจับได้ก็จริงแต่ด้วยความที่ Archer เนี่ยเวลาที่มัน action ครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ามันได้ยิงนะครับทุกคนมันมีแต้มได้ยิงนะ มันจะดึงมังกรมาติดตัวเสมอเพราะมันยิงหลายฮิตมากอย่างต่ำๆแล้วเนี่ยเวลาเราเล่น Archer เนี่ยเราจะเก็บแต้มประมาณ6แต้มขึ้นอยู่แล้วนะครับเพื่อยิงประมาณ3ครั้งเป็นอย่างต่ำเพราะเป็นอย่างนี้นะครับไอ้มังกรที่มันบอกว่า ถ้าเกิดว่าตัวละครที่เป็นสหาย action มันจะเร่ง action ขึ้นมา 15% เนี่ยผมบอกเลยว่ามันติดตูด Archer เสมอเลยถ้าพอ Archer จบ turn ปุ๊บมังกรออกเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเกาะนะครับเรื่องการล้างสถานะคือเอาทันตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวของทีม Archer นะครับก็เลยมาอยู่อันดับตรงนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนที่ไป test มอนไม่ได้แพ้ควอนตัมเลยไม่ได้ใส่ซินเนอร์วูฟด้วยยังจบได้ใน 1-2 cycle เลยด้วยซ้ำถือว่าเร็วมากนะครับสำหรับ MOC รอบนี้นะ เรามาต่อกันที่อันดับที่2ครับเรียกว่าตู้เขามาพร้อมกันและเขากำลังขายของพร้อมกันอยู่นะครับนั่นก็จะเป็นทีมของอานักชานะครับทีมของอานักชารอบนี้เนี่ยนะครับผมเอาไปตีตัวของไรกัตนะครับทีมเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวของอานักชานะครับซันเดย์นะครับแล้วก็ตัวของเซลินดานะครับแล้วก็จะมีตัวของดันเหิงนะครับซึ่งก็คงจะเป็น full team ของอานักชาณปัจจุบันตอนนี้ปกติอานักชามันจะเล่นคู่กับซันเดย์อยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณต้องการตัวดึงที่แรงๆจริงๆนะครับพอมันเล่นคู่กับซันเดย์แสดงว่า full team มันเลยจะเป็นจะต้องใช้ดันเหิงมันก็เลยจะดึงประสิทธิภาพของอนักชาออกมาได้สูงมากตัวละครตัวนี้นะครับมีการโจมตีต่อเนื่องที่บ่อยบวกกับว่ามีเซลินดาทำให้การโจมตีของอนักชาเนี่ยปกติจะออกแค่2ครั้งใช่ไหมมันจะออกเป็น4ครั้งแทนทำให้มังกรเนี่ยนะครับเหมือนกันเลยกับตัวของอาร์เชอร์คือมาติดตูดเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าพออนักชามี summon ซันเดย์ดึงขึ้นมาได้ damage เพิ่มกลายเป็นเวอร์กว่าเดิมอีกนะครับยิงทีหนึ่งไลกัสก็ไส้ไหลเลยนะครับผมขนาดว่าไลกัสเลือดขนาดนี้นะทุกคนผมเล่นจบภายใน 1-2 cycle โคตรโหดนะครับนี่ขนาดมีติดสถานะบ้างอะไรบ้างแล้วนะครับผม ทีนี้เรามาอยู่กับทีมสุดท้ายกัน นะครับอันดับที่1หนีไปไม่ได้นะผมสำหรับทีมของไพนอนครับไพนอนเนี่ยต้องบอกว่ารอคอยการมาตัวของด้านเถิงนานแล้วนะครับที่จริงเนี่ยนะครับต้องบอกว่าการที่คุณไม่ใส่ sustain นะครับแล้วคุณใส่เป็นตัว buff เยอะๆไปเลยเนี่ยมันแรงกว่านะอันนี้ผมก็ต้องพูดอย่างนี้แต่การที่คุณมีด้านเถิงเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ไพนอนเนี่ยมัน safe กว่าเดิมถามว่าตัวของด้านเถิงมันสามารถช่วย gen เชื้อไฟได้ไหมเอาตรงมันช่วย gen ได้นะอย่างเช่นแบบคุณกด skill กลางโล่บ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ช่วย gen ทุกๆ1แต้มแล้วเนาะหลังจากที่คุณกด1ที นะครับมันก็ทำให้ตัวของไพนอนเนี่ยเก็บเชื้อไฟเร็วขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโบเนียมันยังดีกว่าในเรื่องการช่วยตรงนี้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวของโบเนียเนี่ยมันก็ดึงตัวของไพนอนขึ้นมาให้ skill ต่อด้วยต้องบอกว่าที่ดีไม่ใช่เรื่อง damage แต่ที่ดีเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ save ทีมเนาะตัวละครอะไรต่างๆที่อยู่ในทีมของไพนอนเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าไพนอนแปลงร่างไม่ได้หรือว่าไพนอนแปลงร่างไม่ทันเนี่ยค่อนข้างที่จะตายง่ายกันเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นตัวของซันเดย์ที่เป็นประสานเลยเป็นตัวของเซลินดาที่ทำแต่ ATK เอยซันเดย์เนี่ยอาจจะอึดหน่อยนะเพราะว่าอาจจะไปถือพวกลูกแก้วเลือดพวกลูกแก้ว def ได้แต่ก็ยังบางอยู่ดีเพราะว่าเป็นประสานเนาะแต่เซลินดาเนี่ย ATK ทั้งตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านเหิงเนี่ยมาช่วย save ทีมตรงนี้นะบางทีเนี่ยการที่แบบว่าเอาทีมอยู่นะครับมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปรี MOC หรือว่ารีดันต่างๆอะไรมากมายเนาะอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เนี่ยคุณก็น่าจะเห็นอยู่นะมอนแต่ละตัวตีแรงขนาดไหนนะครับการมีด้านเหิงเข้ามาเนี่ยช่วยได้เยอะนะผมบอกเลยไพนอนเนี่ยปกติมันแรงอยู่แล้วนะครับพอตัวของด้านเหิงเข้ามา เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่ sustain อ่ะไม่มีตัวไหน damage แรงไปกว่าตัวของด้านเหิงแล้วเนาะเพราะว่าด้านเหิงเนี่ยโยน summon ได้นะพอโยน summon ได้ซันเดย์ดึงขึ้นมาแรงขึ้นอีกนะครับแรงขึ้นอีกอยู่ๆโดดขึ้นมาอีก 50% นะครับพอปกติ buff แค่30นะพอมี summon buff อีก50นะครับอยู่ๆก็โดดขึ้นมาอีก 50% ดื้อๆเลยนะครับก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับไหนจะมี buff ของด้านเหิงอีกนะครับที่ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับก็เลยแบบออกมา แรงจริงๆนะครับผมเล่นตัวของห้องบนที่เป็นห้อง G พาร์เนี่ย0 cycle นะครับสำหรับตีของ Phainon E2 แล้วก็ต้องบอกว่ายังทำด้านเหิงไม่เสร็จนะครับเทรดยังอยู่ขั้น 6 อยู่เลยนี่ก็จะเป็นทีมแนะนำของเจ้าทรนงคงปัตตภีทั้ง 5 ทีมนะครับจริงๆมันจะพอมีทีมอื่นอยู่ด้วยที่ผมไป test มาอย่างพวกแบบทีม Super Break นะครับเอาไปเล่นกับไฟฟายเอยเอาไปเล่นกับแรปป้าเอยแต่ผมบอกตรงๆว่าณปัจจุบันตอนนี้ Super Break มัน ยากจริงๆยังไงก็ตามมันไหลไป 5-6 cycle แน่นอนครับสำหรับ Super Break นะต่อให้แบบว่าจะมีอีดอลลอนสูงยังไงเนาะยกเว้นจะมี E6 นะครับมาถึงจะเล่นได้นะผมตอนนี้เหนื่อยมากครับสำหรับตัวของ Super Break เนาะอีกอย่างหนึ่งมอนมันไม่ค่อยแพ้ไฟด้วยนะครับต่อให้มอนแพ้ไฟแต่ถ้าจังเจอพี่กระเบนอยู่อย่างเงี้ยไอ้กระเบนมัน action ทีไงทุกคน แล้วแบบ Super Break มันต้องการให้มอนล้มนานๆไงมันก็กลายเป็นว่ามันเล่นไม่ได้อยู่ดี ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวของด้านเถิงร่างใหม่นะครับเจ้าทรนงคงปัตภีนะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงมาได้ครับใครมีทีมไหนแบบทีมนี้ก็ดีนะพี่ลองคอมเมนต์ลงมาดูครับเผื่อว่าจะไปเล่นกันเนาะโอเคครับก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะผมเป็นแรงใจให้ผมมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมฮงไกราคาถูกๆนะครับผมฝาก Pay to Win Top Up ของเราไว้ด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายครับทุกคน